เนี่ยแหละครับก็ likebook MARS T แปดสิบ ของผมก็นานแล้วนะ อายุก็น่าจะประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดี ตัวนี้มันเป็น Android นะ ระบบปฏิบัติการ Android Android อะไรวะ อุ้ยหลุดมือ อันนี้มันจะเป็น Android Android อะไรเอง Android แปด หรือเปล่าไม่รู้ หรือ Android สิบ อ่า ของผมมันจะเป็นที่ Android แปด รุ่นใหม่ๆมันจะเป็น มันจะเปลี่ยนจาก Likebook เป็น MeBook นะฮะ บริษัทเดียวกันนะเปลี่ยนชื่อ ก็จะทันสมัยกว่าของผมหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ใช้อะไรฮะ ตอนแรกก็คิดว่า ซื้อมาแล้วก็ไปโหลดพวกแอปอย่างเช่น พี ดี เอฟ Reader Read Read Era อย่างเงี้ยฮะ โหลดมาเพื่อที่จะมาเปิด พี ดี เอฟ ที่ผมเอามาสะสมไว้กันนะ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้แอปพวกนี้ ใช้ File Manager ของเครื่องมันนะฮะ ก็โอเคนะ ผมว่ามันดีเลยล่ะ ก็ใช้ประจำใช้ทุกวันแล้วตอนนี้สบายดี ไม่ต้องมาปรับภาพอะไรด้วย เออ นี่คือภาพแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เปิดแสงเงาเลยนะครับ พอไม่ใช่แสงเงาสิ ไม่ได้เปิดแสง เออ มันก็จะเห็นเป็น เป็นแบบเนี้ย เหมือนกระดาษไหมล่ะ เนี่ย เอาไปวางเนี่ย นึกคนนึกว่าเป็นแบบภาพ ภาพเป็นเครื่องพวก mock up อะ พวก พวกเครื่องโฆษณา <laughs> นึกว่าของปลอมเนี่ย ไม่ใช่นะเนี่ย ดูดิเห็นไหม ผมจะใช้ตัวนี้ฮะ File Manager เข้าไปปุ๊บ มันก็จะโชว์ว่าผมมี พี ดี เอฟ อยู่เท่าไหร่ ผมก็เลือก พี ดี เอฟ เนี่ย มันก็จะมาโผล่มาใช่ไหมว่า พี ดี เอฟ ที่เราลงไว้มีเรื่องอะไรบ้าง อย่างเงี้ย อุลตร้าจุ้ยก็คลิกทีหนึ่ง คลิกคลิกมือ อ่ะ ปึ๊บ มันก็จะเป็นอุลตร้าจุ้ยเห็นไหม มันจะเต็มจอเลยอ่ะ มาถึงตัว ตัวโปรแกรมของเครื่องเลยนะ ไม่ได้โหลดมาจาก Play Store ใดๆเลยนะครับ อันนี้มันเข้า Play Store ได้นะ ก็มันก็เป็นแบบนี้เลย อ่านชัดสบาย เต็ม เต็มจอเลยก็คือ เจ็ดจุดแปด นิ้วนะครับ จอตัวเนี้ย อันนี้คือเราอ่านในช่วงกลางวันในที่ที่มีแสงมาก แบบนี้มันจะปลอดภัยกับสายตามากๆเลย มันจะไม่ทำให้ให้แสงใดๆวิ่งเข้าตาเราเลยนะครับเนี่ย ก็คือใช้แสง แสงธรรมชาติ หรือไม่ก็แสงจาก อ่า หลอดไฟนีออนในบ้านอย่างเงี้ย ที่เราก็ต้องเปิดอยู่แล้วอะนะ มันก็อ่านเห็น แต่ถ้าเกิดกลางคุณอยากจะอ่าน ไม่ใช่อยากจะอ่าน อ่านตอนกลางคืนอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้ปรับแสง เราจะเลือกเป็นอย่างนี้ ผมจะชอบใช้อันนี้ที่ชื่อว่า Night แสงแบบ Night เนี่ย มันจะเป็นสีส้มๆขึ้นมาหน่อยนึงครับ ในภาพมันจะไม่ค่อยเห็นหรอก มันจะเป็นแสงเรืองๆสีส้มๆฮะ มันก็จะสบายตาเป็นเป็นออกเหลืองๆโทน warm บางคนกังวลว่าเวลาเราอ่าน พี ดี เอฟ เนี่ย เวลาเปลี่ยนภาพอ่ะ มันจะทิ้งเงา หรือว่ามัน slow หรือมันช้าไหม เนี่ยครับ ช้าไหมล่ะ ภาพจะชัดไม่ชัดขึ้นอยู่กับที่เขาสแกนมานะ เขาสแกนมาชัดมันก็จะชัด อย่างอันนี้ถือว่าเขาสแกนมาคมชัด เนี่ยบางหน้ามันก็ไม่ชัด เพราะว่าเขาก็สแกนมาจากหนังสือถูกไหม หนังสือบางหน้ามันอาจจะไม่คมเนี่ย อย่างหน้านี้ชัด จะย้อนกลับไปก็แตะทางนี้ แตะซ้ายก็ย้อนทางซ้าย แตะขวาก็มาทางขวาอย่างนี้นะครับ พอถึงเวลามัน refresh เห็นไหม เมื่อกี้มันจะเป็นการ refresh นะครับ มันก็จะทำให้พวก การทิ้งเงาของของจอ e-ink เนี่ย มันก็จะ refresh ไป ก็สนับสนุนนะครับ ถ้าเกิดไปหาซื้อมาใช้ ผมเห็นมันมีหลายยี่ห้อเลยตอนนี้ ใน Shopee ก็มีขายเยอะแยะ ลองไปหาซื้อดูนะ มันเป็นดีต่อสายตาครับ ดีต่อสายตาเรา ดีกว่าไปอ่าน iPad เยอะนะ กรณีที่คุณต้องอ่านพวกตัวหนังสือนะครับ อย่างผมไม่ได้อ่านหนังสือเลย ผมอ่านการ์ตูนเนี่ย ผมก็ยังคิดว่ามันดีต่อ ต่อสายตาที่แสงมันจะเข้าตาเรานะฮะ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นสั้นๆนะจ๊ะ มาพูดให้ฟัง